กองบรรณาธิการข่าวสำนักข่าวไทย พี บี เอส ออกแถลงการยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการกระทำของบุคคลผู้ใช้ชื่อในไลน์กลุ่มสื่อสารพรรคการเมืองดังกล่าวซึ่งถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการทางวิชาชีพด้านจริยธรรมสื่อมวลชนว่าด้วยการไม่นำเสนอเนื้อหาข่าวสารเพื่อเอื้อประโยชน์สร้างความได้เปรียบทั้งทางธุรกิจหรือการเมือง กองบรรณาธิการข่าวไทย พี บี เอส ยืนยันว่ากองบรรณาธิการมีความเป็นอิสระในการคัดเลือกประเด็นการกำหนดเนื้อหาข่าวสารอย่างเป็นธรรมสมดุลรอบด้านโดยปราศจากการแทรกแซงซึ่งเป็นไปตามข้อบังคับว่าด้วยจริยธรรมของวิชาชีพเกี่ยวกับการผลิตและเผยแพร่รายการดังนั้นจึงขอทักท้วงให้หยุดการกระทำหรือแอบอ้างรวมทั้งหยุดการส่งต่อนำไปบิดเบือนข้อความอันเป็นเท็จพร้อมทั้งขอให้ผู้ที่ส่งข้อความแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดด้วย
สำนักข่าวอีกหลายสำนักที่ถูกพาดพิงทยอยแสดงท่าทีและมีความเคลื่อนไหวเช่นกัน โดยเพจวาสนานาน่วมของนักข่าวสายความมั่นคงเผยแพร่โพสต์คำขอโทษจากน้องนักข่าวโดยระบุว่ากรณีเพจวาสนาถูกเอ่ยชื่อพาดพิงว่าอยู่ในแผนที่จะประชาสัมพันธ์ของนักข่าวคนหนึ่งแต่นักข่าวคนนี้ยังไม่เคยพูดคุยเรื่องนี้กับวาสนาแต่มีการโทรมาขอโทษโดยชี้แจงว่าเป็นเพียงแผนที่จะเสนอเจ้าของธุรกิจพร้อมยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองใดแต่ไลน์นั้นเป็นการส่งผิดห้องค่ะ
ด้านสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจในเครือเนชั่นครับออกแถลงการปฏิเสธเกี่ยวข้องกับขบวนการแอบอ้างขายข่าวนะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมถ้าพบว่ามีบุคลากรขององค์กรเข้าไปเกี่ยวข้องจะดำเนินการทางวินัยขั้นสูงสุดและดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลที่นำชื่อองค์กรไปแอบอ้างครับ
กองบรรณาธิการแนวหน้าค่ะออกแถลงการระบุว่าได้ตรวจสอบทันทีที่ปรากฏเป็นข่าวไม่ปรากฏว่ามีผู้สื่อข่าวหรือเจ้าหน้าที่คนใดตามที่มีการแอบอ้างพร้อมเรียกร้องให้ผู้ที่แอบอ้างหรือเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จออกมารับผิดชอบโดยเร็วหากไม่มีการดำเนินการอย่างเหมาะสมจะพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปจนถึงที่สุดค่ะ
ส่วนกองบรรณาธิการไทยรัฐออนไลน์ครับเผยแพร่แถลงการเรียกร้องให้ต้นสังกัดของผู้สื่อข่าวที่แอบอ้างชื่อไทยรัฐและสื่อมวลชนหลายสำนักดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและชี้แจงกับสาธารณะต่อไปครับ
นางอรวรรณกลิ่มวิรัตกุลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายข่าวในประเทศสำนักข่าวไทยอสมทเผยแพร่ข้อความระบุว่าให้หัวหน้าข่าวโทรไปถามนักข่าวคนดังกล่าวแล้วแต่ถูกปฏิเสธว่าเป็นแผนงานประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่เพื่อลงข่าวออนไลน์ไม่เกี่ยวข้องกับข่าวการเมืองโดยนางอรวรรณเปิดเผยกับไทย พี บี เอส ค่ะว่าขณะนี้ได้ให้หัวหน้าข่าวตรวจสอบย้อนหลังข่าวทั้งหมดแต่ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับองค์กรและจุดยืนของอสมทก็คือการให้พื้นที่นำเสนอข่าวให้ทุกพรรคการเมืองอย่างรอบด้านเท่าเทียมค่ะ
รองศาสตราจารย์วิไลวรรณจงวิไลเกษมอาจารย์ประจำคณะวารสารศาสตร์และสื่อมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับมองว่าการขายข่าวมีหลายรูปแบบครับเพียงแต่ต้องแยกให้ชัดครับว่าเป็นข่าวประชาสัมพันธ์หรือการโฆษณาแล้วก็ต้องแยกกับข่าวทั่วไปนะครับเพื่อป้องกันประชาชนเกิดความสับสนกรณีที่เกิดขึ้นยังไม่ชัดนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่กระทบความน่าเชื่อถือของสื่อโดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศไทยเตรียมการเลือกตั้งครับซึ่งประชาชนต้องการข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อตัดสินใจดังนั้นชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลต่อกระบวนการประชาธิปไตยอย่างมากครับ
ต้องอย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของสถานการณ์ ที่อยู่สถานการณ์ที่เราจะมีการเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์ เรื่องใหญ่มากๆและทุก คนเนี่ยกำลังคาดหวัง กับการเลือกตั้งในครั้งนี้ มีความหวังกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่จะบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุด มีการรณรงค์กันอย่างมากให้นำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะคะ ให้มีความโปร่งใสที่สุดเพราะทุกคนคาดหวังว่า ประเทศไทยควรจะก้าวไปอีกหนึ่งสเต็ปได้แล้ว แต่พอข่าวนี้เกิดขึ้นค่ะ มันล้มทลายเลยนะ มันถือว่าเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยแบบหนึ่งเลย
รองศาสตราจารย์วิไลวรรณครับย้ำว่าเรื่องนี้ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเผยแพร่นะครับแต่ไม่เชื่อว่าเป็นการปล่อยออกมาโดยความบังเอิญครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมีผู้ได้ประโยชน์เช่นคนที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกำลังถูกตั้งคำถามจากสังคมหรือคนที่หวังผลให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์หรืออาจจงใจสร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับสื่อถูกตั้งคำถามครับล่าสุดสภาการสื่อสารมวลชนแห่งชาติออกแถลงการณ์นะครับบอกว่าจากการตรวจสอบไม่มีสื่อใดที่ถูกแอบอ้างเข้าไปเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นดังที่แอบอ้างส่วนผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวเป็นผู้สื่อข่าวในสังกัดองค์กรสมาชิกของสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติจึงมีหนังสือแจ้งให้ต้นสังกัดของผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวดำเนินการสืบสวนและแจ้งให้สภาการสื่อ สภาการสื่อมวลชนแห่งชาติทราบภายใน สามสิบ วันครับ